พูดยากนะคะ คนฮอตเนี่ยทำอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นกระแสไปหมดจริงๆค่ะ อย่างที่เรารู้นะคะ ล่าสุดน้องเราก็เพิ่มความเวอร์วังอลังการให้กับเครื่องหัวนะคะ ด้วยโปสเตอร์ล่าสุดนะคะที่ออกมาจริงๆก็มีล่าสุดอีกนะคะ นี่ก็คือเป็นก่อนล่าสุดนั่นเองงงไหมงงเข้าไปอีกนะคะ ก็เขาเล่นปล่อยโปสทุกวันแบบนี้ วาย จี นะคะ มาปั่นหัวเราค่ะ ปั่นหัวอะไรจ๊ะ ปั่นหัวใจนั่นเองนะคะ ให้มันออกจากวุ่นวายแบบนี้ละค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่น้องลิสนะคะทรงเครื่องหัวอลังการจัดใหญ่ขนาดนั้นค่ะ ก็มีคนทักเข้าไปที่แบรนด์ดังมากมายเนาะ ซึ่งแบรนด์นี้เขาดังมาก แล้วเขาก็เป็นแบรนด์ที่แบบ ทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเป็น unique เป็นแบบ ดี ไอ วาย ขึ้นมาโดยเฉพาะและเป็น ดี ไอ วาย เวอร์ชันหรูหราด้วยนะคะ แอดลองเข้าไปดูประวัติเขาแล้วเนี่ย เขาก็ทำให้ K-pop วงดังอีกหลายวง อีกหลายคน รวมไปถึงแบบซูเปอร์สตาร์ทั้งนั้นเลยนะคะ จะเป็นอะไรที่แบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก แล้วก็ความพีคก็คือส่วนใหญ่เขามีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นค่ะ คราวนี้อย่างที่เรารู้นะคะ พอเจ้าแม่โซเอามาหยิบมาจับ อ่ะ คราวนี้ก็ทั้งโทรทั้งแชทหาทางร้านทางแบรนด์กันเป็นระวิงเลยนะคะ บอกว่าจะเอา จะเอา แอดถามคำหนึ่งเอาไปทำอะไรก่อน สวยจะใส่ไปไหน งานแต่งงานบวชอะไรอย่างนี้ เอาไปทำอะไรก่อน เอาไปทำอะไรไม่รู้แต่จะเอานะคะ สำหรับสายเปย์นะคะ ที่ลูกสาวเอาไปใส่แล้วก็แบบอุ๊ยแม่อยากมีประดับบารมีบ้างแบบนี้ แต่ความน่าน้อยอกน้อยใจก็คือทางร้านปฏิเสธ เซโนค่ะบอกว่าไม่มีนะ แล้วก็บอกด้วยว่าขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน แล้วก็ให้ความสนใจมากๆหลังจากที่ Lisa นะคะใส่เครื่องหัวของเขานี้แหละ แล้วเขาก็บอกว่าเขาต้องขอโทษจริงๆที่เขาขายไม่ได้ มันไม่มีไว้ขาย แล้วมันก็มีแค่ชิ้นเดียวในโลกเท่านั้น ที่อยู่บนศีรษะของน้องลิสของเรานะคะ เขาบอกว่ามันคืองานศิลปะค่ะ มันคืองานอาร์ต มันคืองานอาร์ตเท่านั้นนะจ๊ะ no way ไม่มีขายค่ะ อ่ะ ก็เศร้ากำเงินกลับบ้านกันไปนะคะทุกคน เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละนะคะ อย่างที่บอกอย่าให้ได้หยิบจับอะไรขึ้นมาเลยทีเดียว เป็นเรื่องเป็นราวตลอดนะจ๊ะ อ่ะ พร้อมกับอัปเดตอีกหนึ่งเรื่องราวแล้วกันนะคะ เพื่อความมันเพื่อความสาแก่ใจของลูกเพจของแอดนะ มาอัปเดตเรื่องความเป็นบอลพิงกันบ้างค่ะทุกคนคะ ต้องบอกว่ามันมีเป็นเวอร์ชั่นของสาวๆใช่ไหมจ๊ะ แต่สำหรับ Lisa เวอร์ชั่นค่ะ ตอนนี้โซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลายคนก็อาจจะแบบแอดก็โซเอาไปแล้วหลายที่ แต่ที่เอามาเล่าให้ฟังนี้เป็นการโซเอานะคะของ Blackpink ยู เอส ค่ะ เป็น Official Store ของสหรัฐอเมริกานะคะ ที่นี่แหละค่ะเวอร์ชั่นของลาลิซานะคะ เกลี้ยงเลยทีเดียวค่ะ ใครๆก็อยากจับจองเวอร์ชั่นนี้เป็นพิเศษอันนะนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ อื ตีอเมริกาแตกเปรี้ยงเลยทีเดียวนะคะ ด้วยความดังของเธอคนนี้ล่ะค่ะ พอไหมวันนี้อัปเดตกันเบาๆนะ พอจุ๊บปากจุ๊บคอกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวแอดมาใหม่นะคะ เดี๋ยวมันจะดึกจนเกินไป ให้ทุกคนฝันดี ราตรีสวัสดิ์ good night จุ๊บจุ๊บจ้า